สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสร้างจอยอีสานบ้านของเฮาครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านครับผม สวัสดี ในวันทำงานเนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านครับผม ในวันทำงานครับผม ครับผมวันนี้ก็มาทำงานตามเคยเนาะครับเนาะ งานของเฮาวันนี้ก็มี กั้นแผงอลูมิเนียมครับผม สีอลูครับผม สีอลูมิเนียมนะครับเนาะ สีธรรมศาสตร์ครับผม ก็สร้างเฮาก็กำลังวางยางครับผม วางยางแล้วก็จะได้ใส่กระจกนะครับเนาะก็ประมาณนี้ครับผมก็ติดตามครับผมพ่อพี่น้องเอ้ย ข้างล่างเฮาก็ใส่ฟูกเป็นที่ว่าเรียบร้อยแล้วครับผม <coughs> ใส่ฟูกเรียบร้อย ข้างบนก็ใส่กระจกใสครับผม กระจกใสสวยๆงามๆครับผม การงานของเฮามื้อนี้ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ พ่อพี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบคุณพ่อพี่น้องทุกๆท่านครับผมที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ
โอ้เดี๋ยวฟองนึงเนาะ
ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านครับผม ที่ไว้ใจทีมงานเฮาให้มาเฮ็ดมาทำให้ครับผมให้มาดูแลให้เนาะครับเนาะ ครับใส่กระจกใส่ฟูกเป็นที่ว่าเรียบร้อยครับไปแล้วนะครับผม ก็อัดยางครับผม วางยางอัดยางเป็นที่ว่าเรียบร้อยก็ออกมาสวยงามครับผม ก็เป็นกระจกใสด้านบนเนาะครับเนาะ ก็เป็น ฟูกก็เป็นฟูกด้านล่างครับผมก็สวยๆงามๆพ่อพี่น้องเอ้ยทีมงานเฮาก็ ทำเต็มที่เนาะครับเนาะก็ติดตามไปเรื่อยๆเด้อครับพ่อพี่น้องเอ้ย ว่าทีมงานเฮา จะถ่ายทำมันได้ไหมเบิ่งเนาะครับเนาะไม่ส้มครับผม บางวันก็ถ่ายทำ ตอนทำงานทำการทำงานครับผมมื้อนี้หยุดกับไปถ่ายน้ำหัวน้ำสวนแน่ครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมครับผม กับประมาณนี้ครับผมการงานทีมงานเฮาทำในวันนี้ก็ได้ ก็เป็นกำลังแรงใจกันครับผม ผู้อยู่ทางไกลทางไกลนะครับเนาะคิดฮอดทุกๆท่านคิดถึงทุกๆท่านครับผม <coughs> ครับพอมีเวลาก็ว่างๆก็ไปรับชมกันเนาะครับเนาะก็ค่อยมาติดตามกันแน่ไปรับชมช่องนั้นช่องนี้แน่ครับผมก็ประมาณนี้ครับผม ทีมงานเราก็ได้ใส่กระจกเป็นที่ว่าเรียบร้อยอัดยางเรียบร้อยอีกสักครู่ก็จะได้ทำความสะอาดนะครับเนาะใส่กระจกถูกระจกที่ว่า ส่งการส่งงานเป็นที่ว่าเรียบร้อยครับผมก็ประมาณนี้ครับเนาะการงานเราก็ได้ครับผม ครับลูกค้าถ้าได้ต้องการก็ติดต่อกันเข้ามาได้เนาะครับเนาะ ทีมงานเราก็พร้อมที่จะ ทำเต็มที่ครับผมพร้อมที่จะเฮ็ดจะทำเนาะครับเนาะพร้อมที่จะบริการพ่อพี่น้องทุกๆท่าน ทีมงานเราก็จะถ่ายทำถ่ายออกมาให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผม กระจกอลูมิเนียมเป็นจั่งใดแบบใดครับผมก็ สอบถามกันเข้ามาเนาะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผม
ท้ายนั่งนี่แล้วพี่ท้ายนั่งนี่แล้วท้ายแล้วก่อน
แล้วใช่ละ
เอาท้ายไปเช็ดนี่ โอ้ใส่ข้างบานเนี่ยวะ ตกใจให้ไรเลยผมเนี่ย ลูกพี่จะเด็กว่าทีเดียวที่นี่เรามาหอด เห็นปะ อันนี้มันอยู่ทั้งคุณเนี่ยเหรอเนี่ย เจ้าคือว่าอยู่ทั้งนี้ โอ้
อิหยัง
นี่ตรงสือ
อ๋อกูนั่นตัวเสร็จ
สิดื้อแห้งสบาย
เฮ็ดว่าสุดท้ายเลย
โอ้
ไปตัวในก็เสียหมดเลย
น่าเห็นว่าเขาว่าตัว เด้อสิ เขาบอกเรื่องยังไม่ได้ถือเครื่องมือเป็นเรือของเขาก็ตายแล้วบอกเขาฟัง ลูกพี่ห้องกากเลยเหรอ เป็นเรือของเขา
เอาน้ำยาไหม อู้
เฮ้ยเจ็ดเลย นี่บ่
บ่บานนี้ เฮ็ดแล้วนะ
เจ็ดแล้วเลยหน้ามือ
ครับผมสุดท้ายนี้เนาะครับเนาะก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ
ใส่น้ำยาใส่อีก
ครับผมก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
กินไปกินแล้ว